อัพเดท ข่าว สพฐ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 พลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงศึกษาธิการ บันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคล ในนามกระทรวงศึกษาธิการ แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 และร่วมบันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกอากาศในรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐ ช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครู ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ ร่วมลงนามความร่วมมือโครงการขับเคลื่อนการสอน AI และเทคโนโลยีสมัยใหม่ในสถาบันการศึกษา ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะออกอากาศในรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐ ช่วงชวนคิดชวนคุย ในประเด็นพลังงานสะอาด ตอนที่ 1 นโยบายพลังงานสะอาดและข้อกฎหมาย สพฐ ทึ่ง เด็กวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ โชว์ทักษะดนตรีออเคสตราวงใหญ่ ร่วมใจเทิดพระเกียรติ 72 พรรษา สมศชี้แจงกรณีสื่อสังคมออนไลน์ เผยแพร่หนังสือแจ้งหยุดเรียนของสถานศึกษา เพื่อเตรียมรับการประเมินภายนอก กคศอนุมัติให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีและเลื่อนเป็นวิทยฐานะเชี่ยวชาญจำนวน 30 ราย